ชื่ออะไรกด
กดอยากถามว่า
แชร์ยังกดแชร์ยัง กดแชร์ยัง ไหนดูดิกดแชร์ยัง เข้าร่วมยังไม่ได้แชร์ขอแชร์ก่อนครับ <coughs> นะขอแชร์ก่อนนะครับจะจะถามอะไรขอแชร์ก่อนนะ นะขอแชร์ก่อนนะครับ
ไพ่จะบอกอะไร
อืมเขาเข้าร่วมไม่เฉยแต่เขายังไม่ได้แชร์ขอแชร์ก่อน
อะไรในคะ อะไรอะไรไหมคะ
อืม ขอผู้แชร์ก่อนนะครับ คุณกดนะ เอ่อแชร์แล้วนะอ่ะ เดี๋ยวดูให้ไพ่อยากบอกอะไรจะดูให้นะ ไพ่จะบอกว่ามีคุณจะได้ลาภเข้ามานะบอกได้แค่นี้ว่าไพ่บอกคุณจะได้ลาภเข้ามานะ นะคุณกดนะไพ่บอกคุณจะได้ลาภเข้ามาไพ่ตอบแค่เนี้ย นะถามสั้นตอบสั้นครับนะได้ลาภเข้ามาครับนะ นะมากกว่าสิบคนขอบคุณนะครับที่แชร์ออกไปนะ นะอย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะว่าคนเราอ่ะคนที่จะดูดวงคนถ้าถ้าไม่สวดมนต์ไม่ปฏิบัติ